คุณผู้ฟังครับบ้านหนองจานยังระอุไล่ตั้งแต่ที่ผู้ว่าสระแก้วของเราสั่งไล่ชาวกัมพูชา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนออกจากแผ่นดินไทย จนไปถึงเกิดการปะทะระหว่างทหารไทย และทหารเขมรที่เกณฑ์ชาวบ้านมาเป็นด่านหน้า เราจะมาดูกันว่าปฏิบัติการเชิงรุกของไทยเราเป็นยังไง หน่วยงานไหนลงมาลุยบ้าง โทษหนักแค่ไหน จากนั้นจะพาไปส่องปฏิกิริยาฝั่งกัมพูชาว่า บิดเบือนข่าวสารแค่ไหน บิดเบือนแบบใด แล้วต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้สุ่มเสี่ยงที่จะมีการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรเกิดขึ้นจริงๆ
ค่ะ
เริ่มเรื่องคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรครับ แต่เป็นปัญหาหมักหมมมานานหลายสิบปี แต่จุดที่ทำให้ปะทุขึ้นมาอีกครั้งในรอบนี้ เริ่มต้นจากการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตย์ท่านเอาจริง ท่านทำหนังสืออย่างเป็นทางการส่งตรงไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยของกัมพูชาเลย บอกให้ย้ายชาวกัมพูชาจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน ที่รุกล้ำเข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยให้ออกไปทันที
โอ้โห เยอะมากเลยแล้วทั้งหมดนี่คืออยู่ในพื้นที่บ้านหนองจานที่เดียวเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ทั้งหมดครับ มีข้อมูลแจกแจงว่าในจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนเนี่ยแบ่งเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครัวเรือนที่บุกรุกอยู่ในพื้นที่บ้านหนองจาน และอีก สามสิบห้า ครัวเรือน อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกันคือบ้านหนองย่าแก้ว ทั้งหมดอยู่ในอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วของเรานี่แหละ ที่สำคัญคือการยื่นคำขาดครั้งนี้ ไม่ใช่การขอร้อง แถมยังประกาศอีกว่าถ้าไม่ย้ายออก จะต้องเจอกับมาตรการทางกฎหมายของไทยอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งกฎหมายคนเข้าเมือง และกฎหมายป่าไม้ด้วย
พวกเขมรอยู่ไม่สุขสิคะถึงได้มีข่าวก่อกวนฐานไทยเราในวันที่ สี่ กันยาออกมาอีกคะ
ดิ้นพล่านกันไม่หยุดเลยครับ แถมยังเล่นละครอีกนะ ในเช้าวันที่ สี่ กันยายนเวลาประมาณ เก้าโมงเช้ามีรายงานว่าทหารเขมรไปเกณฑ์ชาวบ้านมารวมตัวกันเป็นร้อยๆคน แล้วก็เดินมาประชิดแนวชายแดนที่ทหารไทยเราตรึงกำลังอยู่ คือเขาใช้ยุทธวิธีโล่มนุษย์ เอาเด็กผู้หญิง คนแก่มาไว้แถวหน้า แล้วในมือของคนที่มาประท้วงหลายคนก็มีท่อนไม้ พวกไม้หน้าสาม ถือมาครบมือเลย คือเตรียมมาหาเรื่องกันเต็มที่อ่ะ
เห็นว่ามีการทำร้ายทหารไทยเรานี่คะ มันจริงไหมแล้วเหตุการณ์เป็นไงต่อ
เป็นเรื่องจริงที่น่าโมโหมาก มีภาพออกมาเลยว่า กลุ่มชาวกัมพูชาเนี่ยเข้ามาผลักอก ผลักดันแนวของทหารไทยเรา แล้วก็มีจังหวะที่ทหารไทยนายหนึ่งถูกผลักจนเสียหลักล้มลงไปกับพื้นเลย นี่คือการทำร้ายเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบของเราในแผ่นดินของเราเองอีกต่างหาก แต่ก็ต้องขอชื่นชมทหารไทยเรานะ ที่อดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุด ไม่มีการตอบโต้ด้วยความรุนแรง ไม่มีการใช้อาวุธแม้แต่น้อย เพราะจะไม่ยอมตามเกณฑ์เขาแน่นอน
ถ้าเราเผลอตามเกมใช้อาวุธหรือกำลังนี่คงจะเกมพลิกเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือเขาพยายามจะจัดฉากใส่ร้ายไทยเราตลอด สังเกตได้เลยว่าแนวหลังของม็อบชาวบ้านเนี่ย มีทหารกัมพูชาในเครื่องแบบยืนคุมเชิงอยู่ห่างๆ คอยถ่ายคลิปถ่ายรูปทุกอย่าง เป้าหมายของเขาชัดเจนมาก คือต้องการยั่วยุให้ทหารไทยเราตะบะแตก ใช้กำลังตอบโต้ ถ้าเราหลงกลเมื่อไหร่ คลิปพวกนี้จะถูกส่งไปทั่วโลกทันที แล้วก็คงโดนพาดหัวข่าวว่าทหารไทยรังแกประชาชนชาวกัมพูชาผู้บริสุทธิ์แล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลกทันที นี่แหละแผนที่พวกเขมรพยายามจะใช้มาตลอด
รู้สึกอึดอัดแทนทหารเราจริงๆนะคะ
ใช่เลยครับ และพื้นที่หลักๆอ่ะมันคือบ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ระหว่างหลักเขตแดนไทยกัมพูชาหมายเลข สี่สิบหก และ สี่สิบ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นหลักเขตที่ชัดเจนไม่ได้คลุมเครือเลย ส่วนอีกจุดคือบ้านหนองหญ้าแก้ว จะอยู่ใกล้กับหลักเขตแดนหมายเลข สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม ส่วนหมู่บ้านฝั่งกัมพูชาที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านหนองจานของเราเนี่ยเขามีชื่อว่าหมู่บ้านโชคชัย หรือบางทีก็ออกเสียงว่าโจ๊กเจย หมู่บ้านนี้อยู่ในจังหวัดบันเตียเมนเจยของกัมพูชา ซึ่งก็คือจังหวัดที่ผู้ว่าเราทำหนังสือส่งไปร้องเรียนนั่นแหละครับ
แล้วเรื่องมาตรการเชิงรุกที่เราพูดกันก่อนหน้านี้มันมีอะไรบ้าง แล้วมีหน่วยงานไหนเข้ามาจัดการเรื่องนี้บ้าง
ขอบอกเลยว่าเป็นการทำงานแบบบูรณาการกันหลายหน่วยงานเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่ฝ่ายปกครองคือทางจังหวัดสระแก้วนำโดยท่านผู้ว่าที่เป็นหัวเรือใหญ่ ในการสั่งการและออกประกาศอย่างเป็นทางการ จากนั้นก็เป็นฝ่ายความมั่นคง ซึ่งเป็นกำลังหลักในพื้นที่นำโดยกองทัพบก โดยเฉพาะกองทัพภาคที่หนึ่งและกองกำลังบุรพาที่ส่งกำลังทหารเข้าไปควบคุมสถานการณ์ ที่สำคัญคือระดับบิ๊กอย่างแม่ทัพภาคที่หนึ่งพลโทอมฤตบุญสุยา ท่านลงมาคุมสถานการณ์ด้วยตัวเองเลย ตรึงพื้นที่และคุ้มกันเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีพี่น้องตำรวจตระเวนชายแดนที่เข้ามาช่วยเสริมกำลังอีกแรง และที่ขาดไม่ได้เลยคือกองหนุนสำคัญอย่างกรมป่าไม้ เพราะพื้นที่ที่ถูกบุกรุกส่วนใหญ่มันเป็นเขตป่าไม้ของไทย และการมีกรมป่าไม้เข้ามาเนี่ยนะทำให้ข้อกฎหมายของเราแน่นปึกเลย แต่ผมว่าที่น่าจับตาที่สุดก็คงหนีไม่พ้นกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจเด็ดขาดในการจัดการครั้งนี้ คือผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นงานยากงานท้าทายเหมือนกันนะ แต่ก็เป็นโอกาสที่ทำให้ทางกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยพิสูจน์ตัวเองได้ มีการแก้ไขข้อครหาต่างๆ ด้วยผลงานที่บ้านหนองจานนี่แหละครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วกองทัพภาคที่หนึ่งเขามีปฏิบัติการในเชิงรุกอะไรมาสู้พวกเขมรคลั่งนี่บ้างไหมคะ
มีสิครับ คือเขาเลิกใช้วิธีประท้วงแบบเดิมนะครับ แต่เราหันมาใช้กฎหมายในบ้านของเราเอง นั่นก็คือป้ายประกาศเตือน ซึ่งติดตั้งอยู่ที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว คือในป้ายจะระบุเลยว่า ประกาศให้เขมรที่บุกรุกถือครองที่ดิน และอยู่อาศัยทำกินในราชอาณาจักรไทย เป็นการกระทำความผิด คือการเปลี่ยนจากสถานะของปัญหาจากข้อพิพาทชายแดนที่อาจจะเถียงกันไม่ตรงไม่สิ้น ให้กลายเป็นการกระทำความผิดกฎหมายไทย ซึ่งเรามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะจัดการ
แล้วบทลงโทษพวกเขมรคลั่งพวกนี้คืออะไรคะ คิดว่าจะกำราบได้ไหมคะ
ผมว่าน่าจะได้นะ เพราะว่ามีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี และปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท แถมยังมีโทษหนักขึ้นมาอีก คือจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และที่เด็ดกว่านั้นคือถ้าบุกรุกพื้นที่ป่าเกิน ยี่สิบห้า ไร่ โทษจะหนักขึ้นเป็นจำคุกตั้งแต่ สอง ปีถึง สิบห้า ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท และทางการไทยเรามีมาตรการอื่นๆอีกนะ คืออย่างแรกเลยคือการส่งกำลังทหารและตำรวจเข้าไปควบคุมพื้นที่เพิ่มเติม อย่างต่อมาคือการเข้าไปรังวัดที่ดิน เพื่อยืนยันแนวเขตและยืนยันสิทธิ์ของคนไทย และไม้ตายสุดท้ายก็คือ มีการอนุมัติแผนสร้างรั้วความมั่นคงตลอดแนวชายแดนบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว เป็นระยะทางยาวถึง สิบหก กิโลเมตรเลย คือสร้างรั้วปิดตายไปเลย จะได้จบปัญหาบุกรุกซ้ำซากสักที
ฟังแล้วก็เด็ดขาดมากเลยนะคะ แต่ก็ได้ยินมาว่าภารกิจเอาหมู่บ้านคืนมาครั้งนี้น่าจะ หินมากๆเลย
ผมว่าเหตุผลหลักๆเลยก็เพราะยุทธวิธีที่สกปรกของฝ่ายเขมรอย่างที่เล่าไปตอนต้น คือเขาใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ เขารู้ดีว่าทหารไทยเรามีมนุษยธรรม เราไม่สามารถใช้กำลังหรืออาวุธกับพลเรือนได้ โดยเฉพาะกับผู้หญิงและเด็ก มันเลยกลายเป็นว่าทางทหารที่เรามีเหนือกว่ามันไร้ความหมายไปเลยในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเกิดพลาดมีคนเจ็บคนล้มตายขึ้นมา ประเทศไทยเราจะเสียหายยับเยินในเวทีโลกทันที แถมเขมรพวกนี้เขาก็อยู่กันมานานจนมีลูกมีหลานทำให้ภาพของผู้บุกรุกในสายตาคนนอกมันเริ่มเลือนลางกลายเป็นภาพชุมชนที่น่าสงสารแทน คือเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมาก ก็ต้องยอมรับว่าเป็นงานที่ท้าทายสำหรับทางกองทัพภาคหนึ่งนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับในทางกลับกันนี่ก็เป็นโอกาสที่ทัพภาคที่หนึ่งจะแสดงผลงาน
มันเป็นเกมที่บีบให้ทหารเราทำอะไรได้ลำบากจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ อีกอย่างฝั่งนู้นเขาเป็นเจ้าแห่งการสร้างเรื่องอยู่แล้ว สื่อของเขากับทางการของเขาทำงานประสานกันอย่างเป็นอย่างดี เพื่อสร้างเรื่องเล่าที่ตรงกันข้ามกับความจริงโดยสิ้นเชิง เขาประโคมข่าวกันใหญ่เลยว่า การจะทำของเราเนี่ยเป็นการรุกล้ำอธิปไตยของเขมร แล้วการที่เราไปล้อมรั้วหวัดหนามเนี่ยเขาก็บอกว่าเราบุกเข้าไปในหมู่บ้านโชคชัยของเขาอย่างก้าวร้าว ที่แสบที่สุดคือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านผู้ว่าสาแก้วของเราอาจจะสื่อสารคลาดเคลื่อนไปนิดหน่อย สื่อเขมรนี่รีบฉวยโอกาสเอาไปปั่นข่าวทันทีเลยว่าผู้ว่าของไทยยอมรับแล้วว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของเขมร เห็นไหมครับว่าเขาจ้องจะบิดเบือนข้อมูลเราตลอดเวลา
แล้วรัฐบาลเขมรล่ะคะ ออกมาพูดอะไรบ้างไหมคะ
เหมือนเดิมครับ รัฐบาลเขาก็ออกมาปฏิเสธเสียงแข็งเลยว่าไม่ได้นิ่งเฉย แต่กำลังให้ความสำคัญกับการรักษาสันติภาพ แล้วก็โบยว่าสื่อบางสำนักพยายามเลือกเสนอข่าวแต่ด้านที่ตัวเองได้ประโยชน์ เป็นการพูดเพื่อเอาตัวรอดไปวันๆ ขณะที่ในโลกโซเชียลของเขานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเต็มไปด้วย ข้อความปลุกระดมแนวชาตินิยมสุดโต่งด่าคอประเทศไทย กล่าวหาว่าเราเป็นฝ่ายรุกรานมาตลอด เรียกว่าปั่นกันจนคนของเขาเชื่อไปแบบนั้นจริง ๆ
แล้วชาวเขมรที่อยู่ในพื้นที่ล่ะเขามองการกระทำของทหารไทยเราว่ายังไงคะ
สำหรับชาวบ้านที่เขาเกิดและโตที่นั่นมาหลายสิบปี เขาก็ถูกปลูกฝังมาให้เชื่อว่านั่นคือบ้านของเขาพอวันหนึ่งมีทหารไทยเข้าไป มีการสร้างรั้ว เขาก็มองว่านี่คือการบุกรุก การที่เขาออกมาพยายามรื้อป้ายทำลายรั้ว ในมุมของเขาก็คือการปกป้องบ้านและที่ดินของตัวเอง ซึ่งสื่อของเขาก็ตอกย้ำความคิดนี้ด้วยการใช้คำว่า บุก จับกุมข่มขู่ เพื่อสร้างภาพให้คนของเขาและคนทั่วโลกรู้สึกว่า พวกเขาคือเหยื่อที่น่าสงสารที่กำลังถูกไทยรังแก
ค่ะ แล้วมุมของกฎหมายที่ฝั่งเขมรชอบอ้างสนธิสัญญาเก่าๆ สมัยฝรั่งเศส จริง ๆ แล้วมันเอามาใช้กับกรณีนี้ได้ไหมคะ
โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ได้เลยแม้แต่น้อย การที่เขาพยายามลากเรื่องสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยามปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ หรือ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หรือยกเรื่องแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสนขึ้นมาพูด มันคือการเบี่ยงประเด็นอย่างสิ้นเชิง ผู้เชี่ยวชาญและเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเรายืนยันตรงกันว่า พื้นที่บ้านหนองจานมันไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนที่ยังตกลงกันไม่ได้ แต่มันเป็นพื้นที่ที่มีการปักปันเขตแดนด้วยหลักเขตหมายเลข สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด อย่างชัดเจนอยู่แล้ว ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็รับรู้ร่วมกันมาตลอด
อ๋อค่ะ
ก็คือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ฉบับนี้คือข้อตกลงที่ว่าห้ามทั้งสองฝ่ายทำการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม หรือสถานใด ๆ ในพื้นที่ชายแดน ระหว่างที่ยังสำรวจและปักปันเขตแดนไม่เสร็จสิ้น แล้วการที่รัฐบาลกัมพูชาปล่อยปละละเลยให้มีคนของตัวเอง ขยายชุมชนรุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยมากขึ้นเรื่อยๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มันคือการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อย่างชัดเจน ดังนั้นข้ออ้างทางกฎหมายของไทยเราจึงแข็งมาก เพราะมันตั้งอยู่บนการละเมิดข้อตกลงในยุคปัจจุบัน ไม่ใช่ไปรื้อฟื้นสนธิสัญญาเก่าเมื่อสมัยร้อยปีตอนมาเถียงกัน
ในเมื่อกฎหมายชัดเจนขนาดนี้แล้ว ทางออกของปัญหานี้ควรจะไปทางไหนคะ
ผมต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นหลักสากลเนี่ยผมคิดว่าทางเขมรเขาก็รู้แหละครับ แต่ถามว่ารัฐบาลเขาจะทำไหม ผมคิดว่าก็คงไม่ เพราะที่ผ่านมามันก็ชัดแล้ว แต่สมมุติว่านะครับสมมุติว่าเขมรมีอะไรเข้าสิงก็ไม่รู้เกิดที่จะทำตามข้อกฎหมายต่างๆขึ้นมาเนี่ย สิ่งแรกและสำคัญที่สุดเลยคือ รัฐบาลกัมพูชาต้องเลิกทำตัวเป็นอีแอบคือต้องออกมายอมรับความรับผิดชอบต่อพลเมืองของตัวเอง และต้องหยุดใช้นโยบายเอาชาวบ้านมาเป็นโล่มนุษย์ได้แล้ว เพราะทุกคนรู้ทันว่ารัฐบาลกัมพูชามีส่วนรู้เห็นและสนับสนุนเรื่องนี้มาตลอด เพื่อหวังจะฮุบดินแดนของเราโดยไม่ต้องใช้กำลังทหาร ดังนั้นปัญหานี้จะจบได้ก็ต่อเมื่อรัฐบาลกัมพูชาเลิกเล่นเกมสกปรกนี้ก่อน
ดูท่าจะยากนะคะถ้าจะให้มายอมกันง่ายๆแบบนี้
ใช่เลยครับเขาไม่ยอมหรอก แล้วรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยนะต้องเป็นเจ้าภาพในการจัดการย้ายคนของตัวเองกลับไป ต้องจัดสรรงบประมาณของประเทศตัวเอง ไปหาที่ดินผืนใหม่ในฝั่งเขมร แล้วก็อำนวยความสะดวกในการโยกย้ายบ้านเรือนทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนนี้ กลับเข้าไปอยู่ในเขตแดนของตัวเองให้เรียบร้อย ไม่ใช่ปล่อยให้มาเป็นภาระและละเมิดอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ยากจะเกิดขึ้นได้หรือผมคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้แน่ๆรัฐบาลฮุนเซน ฮุนมาเน็ตคงต้องรอชาวเขมรประท้วงขับไล่ฮุนเซนให้ออกไป หรือรอให้ฮุนเซนตายก่อนนั่นแหละครับ ถึงอาจจะพอเห็นความหวังริบหรี่
เคยได้ยินนักวิเคราะห์บางท่านบอกว่าปัญหานี้จะจบได้ง่ายๆ ถ้าคนเขมรอยากจะทำจริง ๆ เป็นอย่างนั้นไหมคะ
ถ้ามองในทางปฏิบัติมันก็ใช่ครับ การย้ายคนแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เกินกำลังของรัฐบาลเลยแม้แต่น้อย แต่ถ้ามองในทางการเมืองแล้วมันไม่ง่ายเลย เพราะการทำแบบนั้นในสายตาคนของเขาอาจจะถูกมองว่าเป็นการยอมแพ้หรืออ่อนข้อให้กับประเทศไทย ซึ่งไม่มีรัฐบาลไหนอยากเสียหน้าแน่นอน โดยเฉพาะคุณเซน นอกจากนี้มันยังมีเรื่องค่าใช้จ่ายในการหาที่ดินใหม่ สร้างบ้านใหม่เข้ามาเกี่ยวข้อง และที่สำคัญที่สุดคือ เขาจะสูญเสียพื้นที่ยุทธศาสตร์ ที่ใช้เป็นเครื่องมือต่อรองและสร้างปัญหากับไทยมาได้โดยตลอดไป ดังนั้นแม้ทางออกมันจะดูเหมือนง่าย แต่ด้วยเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองของเขา มันจึงกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและยืดเยื้อมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับ กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันละมินสวัสดีครับ